These days, wonder why we say goodbye, and I'm still loving you. And now I promise, I pray for you forever, forever.
항상 바래왔죠. 내 사랑 앞에 눈물 짓지 않기를. 그대 역시 나를 위해 염려하죠. 이별을 준비하면서 왜 변해가는 그 모습들이 낯설게만 보이죠. 어제까지 사랑했던 연인이라 믿을 수 없게 만들죠. 나나나나 미안해하지 말아요. 나나나나 그대 역시 쉽진 않았겠죠. 차라리 내가
สวัสดีค่ะ นี่คืออัจฉริยะแห่งครัวเรือนทำเองได้ทำขายรวยกับ DIY by เพชรการเรือน และวันนี้กลับมาพบกับพี่น้ำหนึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาทำอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เลย วันนี้จะเป็นการ์ดวาเลนไทน์นะคะ ชื่อการ์ดสานสัมพันธ์รักนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีการ์ดให้แฟนหรือให้กับคนที่ท่านรักนะคะ ก็เข้ามาดูกันได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก็จะมีกระดาษ A4 สีชมพูและสีแดงนะคะ ไม้บรรทัดกรรไกร กาวแท่งนะคะ แล้วก็โพสต์อิทรูปหัวใจหรือจะเป็นรูปหมีตามที่ท่านต้องการก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มรูปหัวใจต่างๆนะคะ ปากกาตัวสติกเกอร์ติดนะคะ หรือว่าจะเป็นกระดาษของขวัญที่เป็นลายหัวใจก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกนะคะก็จะใช้กระดาษ A4 สีชมพูและสีแดงประกบคู่กัน พับทบครึ่งนะคะ พับทบครึ่ง แล้วก็กรีดให้เสมอกันนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ กับปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะ วัดจากข้างบนลงมาข้างล่าง 5 ซม.นะคะ 5 ซม.จากบนลงล่างนะคะ จากนั้น ก็ขีดเส้น ยาวได้เลย วัดจาก ด้านข้างมาด้านใน 10 ซม.นะคะ แล้วก็ใช้ปากกา ขีดยาวได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใช้ตัวพิมพ์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 ซม.นะคะ วัดจาก ด้านบน ให้เป็นลักษณะ รูปครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็ใช้ปากกาขีดตามรอย ครึ่งวงกลมได้เลยนะคะ จากนั้นก็ขีดตรงเส้นครึ่งวงกลมนะคะ เป็นเส้นยาว เสร็จแล้ววัดจากด้านข้างนะคะ ข้างในเส้นนี้ก็คือ 10 ซม.แล้วก็จะห่างกันระยะห่างช่องไฟก็ ใช้ 2 ซม.นะคะ ทั้งหมดจะได้ 5 ช่อง
I'm not gonna forget you. I just wish.
แล้วก็ขีดเส้นยาวลากลงมานะคะ ทั้งหมดจะได้จำนวน 5 เส้นนะคะ ช่องไฟจะห่าง 2 ซม.ขีดไปให้ได้ทั้งหมด 5 เส้น เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัดช่วงตามที่ขีดเส้นยาวนี้ค่ะ ทั้งหมด 5 ช่อง แล้วก็ตามรอยครึ่งวงกลมตรงนี้นะคะ เริ่มตัดกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ จากนั้นมาจับคู่สีชมพูคู่สีแดงนะคะ จะได้ 2 คู่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มสานนะคะ เราก็จะสานปกตินะคะ ขึ้น 1 ลง 1 นะคะ
어제까지 사랑했던 연인이라 믿을 수 없게 만들죠. 나나나나 미안해하지 말아요. 나나나나 그대 역시 쉽지 않게
สานเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะได้ลักษณะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้กาวนะคะ ทาส่วนที่เกินออกมานะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เราจะทากาวทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
고개만 떨구죠.
언제나 내게 주었던 건 껍데기뿐인 나의 사랑. 것들은 언제나 너만을 위한 척, 그건 나를 위한 이기적인 사랑일 뿐 진짜 부끄럽지 않은 사랑한 건지. 혼돈이 돼 나 때문에 텅 빈 너의 마음, 그걸 보며 느낀 공허함 속에 나에 비해 항상 뒤에 항상 부담감 속에 난 아이들 뿐해. 이제 널 떠나보내.
I've been missing you. 미안해하지 말아요. 하지 말아요. 그대 역시 쉽진 않았겠죠. 차라리 내가 떠날게요. 그대 편하게 떠날 수 있게요.
จะมอบ ความรักให้กับคนที่คุณรักแล้วหรือยัง มอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
없네요. 이런 마음도 그대에게 부담이 될 것만 같아. 난 눈물만.